เชิญรับชมรับฟัง ผลงานเพลงจากไอ้หนุ่มแขนซ้ายลายเมียควร มีเมียแก่ มีเมียแก่เพราะว่าแม่ฝากมา ทิ้งไม่ได้ด้วยนะ เพราะว่าอีหานะเขาเป็นเพื่อนแม่ ต้องอยู่กันไปทิ้งก็ไม่ได้สงสารแก ทุกค่ำทุกเช้าก็ต้องเฝ้าดูแล คนมีเมียคราวแม่ ลำบากแท้มาหลายปี มีเมียแก่อ่อนกว่าแม่ปีเดียว ทิ้งไม่ได้ด้วยเชียว ต้องคอยเช็ดเยี่ยวเช็ดขี้ วันนั้นเช็ดไม่โดน เสือกไปโดนเอาตรง วันนั้นเช็ดไม่โดน เสือกไปโดนเอาตรง <laughs> ไม่ไหว มาขำบ้าเลยตอนนี้เนี่ย